เกินคาดมากวันก่อนเพิ่งจะโดนแซวเรื่องแต่งงานอยู่เลย มาวันนี้เป็นเจ้าสาวป้ายแดงแล้วจ้า แต้วณฐพรเตรียมเป็นเจ้าสาวไฮโซณัยทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้วบรรยากาศเรียบง่ายและอบอุ่น ในระหว่างที่กำลังปิกนิกอยู่ด้วยกันบอกเลยว่าแหวนเพชรเม็ดใหญ่แบบตะโกน
หนักนิ้วไหมคะ
นี่นะคะ
หนักนิ้วไหมคะ
อ๋อ
หนักไหมคะ หนักไหมคะ
โดยทางไฮโซพกพรประภาพี่ชายไฮโซณัยก็ได้รับหน้าที่ตัวแทนหมู่บ้านถามแต้วว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ซึ่งแต้วก็บอกว่ามาปิกนิกกันเมื่อกี้มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อย ก่อนจะแก้ว่าไม่นิดค่ะ และโชว์แหวนมั่นเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้ายให้เห็นกันแบบชัดๆเต็มตา
สองคนมางานอะไรครับ
มาปิกนิกครับ
มาปิกนิกเหรอ อืม แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เมื่อกี้มีคนเซอร์ไพรส์นิดหน่อย ไม่นิดนะคะ
หรอครับ Congrats guys
Thank
Welcome to the family จ้า
เรียกได้ว่าสละโสดตามเพื่อนรักแมทภีรนีย์ไปติดๆ ปีนี้แก๊งเฟอร์บี้ทยอยกันออกเรือนจนเหลือแค่มิ้นท์ชลิดาแล้ว ซึ่งประวัติของว่าที่เจ้าบ่าวแต้วนั้นก็ไม่ธรรมดา อลังการสมการรอคอยสุดๆ
เธอแน่ใจ
ไฮโซณัยเป็นทายาทรุ่นที่ สาม ของสยามกลการอุตสาหกรรม บริษัทชั้นนำด้านอุตสาหกรรมรถยกและอะไหล่ของเมืองไทย แถมยังเป็นบริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อนิสสัน และมีธุรกิจโรงแรมสยามแอทสยาม ถือได้ว่าไฮโซณัยเป็นนักธุรกิจไฟแรง ดูแลธุรกิจหลายตัวด้วยกัน ทั้งดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามเอสแบนจำกัด ที่ให้บริการด้านการซ่อมบำรุงและปกป้องผิวสีรถยนต์ เปิดบริษัทด้านซอฟต์แวร์ไอทีอีกสองบริษัทมีธุรกิจร้านอาหารเป็นเจ้าของโรงยิม มีธุรกิจบริษัทด้าน sport marketing กับอีเวนต์ โดยได้รับลิขสิทธิ์การจัดงานโดยตรงจากต่างประเทศ ไม่เพียงแค่เป็นทายาทตระกูลดังเท่านั้น แต่ไฮโซณัยยังเป็นผู้บริหารมือดีทำธุรกิจส่วนตัวอีกเพียบ
เธอแน่ใจ
อาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
เส้นทางความรักของไฮโซณัยกับแต้วคบกันเข้าสู่ปีที่สี่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็จะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของคู่นี้มาโดยตลอด เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ โดยหมอเต่าพี่สาวของแต้วก็ได้เผยภาพเบื้องหลังการเซอร์ไพรส์แต่ละคนเก็บความลับกันได้แนบเนียนสุดๆ พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งคุณแม่ของฝ่ายชายและคุณแม่ของฝ่ายหญิง เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขห้อมล้อมไปด้วยคนที่รักแต้วและไฮโซณัยจริงๆ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยค่ะ
ก็เหมือนฝันที่กลายเป็นจริงแล้วโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในใคร